สวัสดีครับ ผมคาร์จากช่องโคล่าคาร์นะครับ วันนี้ก็จะแปลกๆตากันหน่อยนะ เพราะว่าเราอยู่กันในเซิร์ฟคลาส4นะครับ ซึ่งไหนๆเราก็ลงทะเบียนเราได้ตั๋วจ้ำมาแล้วนะครับ เราก็มาทำการลองเข้ามาเล่นสักหน่อยแล้วกันนะ ซึ่งอาชีพที่ผมจะเล่นเนี่ย ผมจะเล่นเป็น Night Watch นะครับ หรือว่าอาชีพปืนนั่นเอง โดยอาชีพปืนนะครับ มันจะเริ่มต้นด้วยที่เป็น Novice แล้วเปลี่ยนไปเป็น Gunslinger เสร็จแล้วไปเป็น Rebellion นะครับ ซึ่งไอ้ Rebellion เนี้ยเดี๋ยวมันก็จะใกล้เข้าเซิร์ฟคลาสสิกแล้วนะ เราเลยมาทำการสร้างความคุ้นเคยให้กับ skill มันกันก่อนนะครับ เมื่อเราเป็น Rebellion นะครับที่เลเวล 200 เพื่อนๆจะสามารถไปเปลี่ยนไปเป็นอาชีพ Night Watch ได้นะครับ หรือว่าอาชีพขั้นสุดตอนนี้นะของปืนนะครับ โดยงบที่เราจะใช้กันนะครับก็ 65 บาทนะครับ หรือว่าประมาณ 10M เท่านั้นเอง นี่เลย ผมเตรียมมาไว้ 10M นะครับ ส่วนใครที่เพิ่งมาเล่นนะครับ แล้วไม่ได้ลงทะเบียนกิจกรรมครบรอบ 5 ปีเอาไว้ เพื่อนๆสามารถซื้อไอ้ตั๋วจำเนี่ยได้ที่ Cash Shop นะครับ ประมาณ 350 บาทประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเติมถูกกว่านี้นะครับ เพื่อนๆต้องไปเติมที่ร้านนี้เลย
เติมเกม Lineage 2 Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE และยังมีบริการเติมเกม MMORPG เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด 25%เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับ ก็มาถึงใช่ไหม เราก็สร้างตัวละครนะครับ เสร็จแล้วก็รับของที่เราลงทะเบียนไว้นะ นี่มันจะอยู่ในตรงประกาศนะครับ เข้าไปที่โรเด็กก่อน รับเลย รับให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เดินออกมาจากเรือ เผื่อเพื่อนๆนะครับ คนที่เล่นคลาสสิกอยู่แล้วอยากมาเล่นคลาส4นะครับ ก็มันแตกต่างจากคลาสสิกพอสมควรเลยนะ เท่าที่ได้ลองมาสัมผัสนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะ เราก็น่าจะเล่นกันได้นะครับ แล้วก็เดินมาเลยครับไปจ้ำตัวก่อนนะ อันดับแรกนะครับ นี่จ้ำกับตัวนี้เลยนะครับ จินนี่อาลาดินตัวสีฟ้านี่ เพื่อนๆต้องกดไอตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เนี่ย แล้วเพื่อนๆจะได้ตั๋วจ้ำมา เสร็จแล้วก็คุยกับ NPC ตัวนี้ได้เลยใช้งาน Anniversary Jumping Ticket นะครับ นี่เลย แล้วก็เรียกว่าเปลี่ยนอาชีพ Extended Class โอเค ช่วยจัมให้ค่าที ส่วนอาชีพที่เราจะเล่นก็คือนี่ไง Rebellion นะครับ เอาเลย เอาเลย ตืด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 เสร็จแล้วก็มาอัพจ็อบนะครับ Alternate กด Alternate S เพื่ออัพจ็อบเสร็จแล้วก็กดคุยอีก1รอบ กดช้าๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเลยแล้วเบรกไม่ทัน ทีนี้ job เราก็มาถึงแล้วนะครับ อันนี้มันเป็นอาชีพ Gunslinger แล้วที่ในคลาสสิกเราเล่นอยู่นะครับ ก็จะเป็นพวก Desperado ก็อัพไปเถอะครับ เราก็ไม่ค่อยได้ใช้ไอที่เราจะได้ใช้แล้วมันสำคัญเลยก็คือ Chain Action เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไป combo กับ costume อันนี้ Snake Snack นี่แหละครับ Snake Eye Snake Eye อันนี้ไปครับ อัพไปเถอะครับ เราเรียกว่าแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ ก็สำหรับตอนเป็น Gunslinger นะครับ เพื่อนๆก็อัพตามนี้ก็ได้นะ นี่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วอัพ job เสร็จเพื่อนๆก็คุยอีกหนึ่งรอบนะครับ คุยเลยแล้วเลือกว่าเปลี่ยนอาชีพเหมือนเดิมเลยครับ ทีเนี้ยเราจะได้กล่อง booster นะครับ170 มาใช้งานแล้ว ก็แนะนำว่ากดเปิดให้หมดนะครับ เปิดไปก่อนเลย นี่ booster เปิดให้หมดครับ พวกยาบุงยาปั๊มอะไรเพื่อใช้งานนะครับ เมื่อเรากดกล่อง booster 170 นะครับ เราจะได้พวกนี้มา แต่ว่าเรายังไม่มีแว่นขยายใช่ไหมเพื่อนๆกดกล่อง First It นะครับ นี่เลย มันก็จะได้แว่นขยายมา 15 อันนะครับ เพื่อนๆก็ทำการส่องให้เรียบร้อย นี่จะได้เป็นหมวกลายเวิร์ดมาด้วยนะครับ แล้วก็เป็น costume 3 ส่วน Upper Middle แล้วก็ Lower ส่วนนี้เป็น Garment นะครับ เพื่อนๆก็ใส่เลย และนอกจากนั้นเรายังจะได้พวกตั๋วข้าม quest 16 แล้วก็ 17.1 มาด้วยนะครับ ตอนนี้เราเป็น Rebellion นะครับ Level 175 Job 50 skill ที่เราจะใช้งานนะครับ ก็เป็น skill นี้เลยนะครับ ในการเก็บเลเวลให้ไปถึงเลเวล 200 นะครับ ก็เป็น skill round trip เลยนะครับ อัพเต็มไปก่อนเลย ยังไม่รู้จะใช้อะไร แล้วก็ List Coin นะครับ ตัวนี้ เสร็จแล้วก็ Platinum ตัวนี้อัพเต็มครับ ที่เหลือปล่อยว่างไว้ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ใช้อะไร เดี๋ยวค่อยมาลงทีหลังก็ได้ครับ ใช้แค่ skill นี้ในการเก็บเลเวลไปก่อน ส่วนวิธีการอัพ status แบบไวๆนะครับ ให้เพื่อนๆกดตรงแป้นพิมพ์ที่มันกากบาทเนี่ยครับ กดออกก่อนนะ เสร็จแล้วก็พิมพ์ slash dex บวก แล้วก็เว้นวรรคนะครับ spacebar ทีหนึ่ง119นะครับ เพราะว่ามันมี dex อยู่ตรงนี้แล้ว 1 หน่วยนะครับ เราจะอัพ dex ไปที่ 120 ก่อนนะ ปั๊บ ส่วน status นะครับ อัพเริ่มต้นตามนี้ก็ได้นะครับAGI 100 VIT 100 แล้วก็ DEX 120 นะครับ LUK 114 เมื่อเราอัพ job เสร็จแล้วนะครับ อัพ status เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆกดตรงนี้มานะครับ มันจะมีกระดิ่ง Booster Call นะครับ เสร็จแล้วก็กดคุยกับมัน มันก็จะมี NPC ตัวนี้เด้งมานะ ให้เลือกว่า Booster Bell ช่วยด้วยนะครับ เราก็จะได้ตาอีเดนมาจากนั้นให้เลือกว่ากลับไปที่พอนเทล่า เมื่อเรามาถึงพอนเทล่าแล้วนะครับ ให้เราทำการลงไปที่ข้างล่างพอนเทล่านะครับ ออก warp ไป ออกวาร์ปไปเลยครับอ่ะเมื่อเรามาถึงตรงนี้นะครับ เราจะมาทำการ enchant กันก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็มาทำการ enchant costume พวกนี้นะครับ 3 ส่วน 4 ส่วนรวมส่วนหลังด้วยเนี่ยกับ NPC ตัวนี้เลย Booster Costume โดยส่วน upper middle แล้วก็ lower เนี่ยมันใช้ booster coin 10 อันนะครับ ในส่วนของ garment เนี่ยใช้ 30 อัน เราก็ทำการ enchant ไปก่อนเลย upper นะครับ upper เนี่ยก็เลือกเป็น Gunslinger นะครับ Gunslinger Stone เสร็จแล้วใส่อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ทำการคุยกับแมวตัวเดิมเลย middle เนี่ยเดี๋ยวเราจะปล่อยว่างไว้ก่อนนะครับ ไปทำการ enchant lower ก่อน Gunslinger Stone เหมือนกัน ปั๊บ อ่ะ เสร็จแล้วไปทำการ enchant ในส่วนปีกนะครับ garment อยู่ข้างล่าง ในส่วนของ garment นะครับ ให้เราเลือก Rebellion Stone นะครับ นี่เลย ใช่ แต่จริงๆแล้วก็ enchant ไปด้วยก็ได้นะครับ มันก็ไม่ได้เป็นไรหรอกมั้ง middle นะ enchant ในส่วนของ middle ไปด้วยครับ ใส่เป็น Gunslinger เหมือนกัน โอเค ตามนี้นะครับ เราก็จะได้พวกนี่มาแล้ว ในส่วนของ garment นะครับ มันจะเพิ่มความแรงของ skill round trip 20%แล้วเมื่อสวมใส่กับในส่วนของ upper นะครับ จะบวก damage ของ skill round trip อีก 15%นะครับที่เราจะใช้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ ในส่วนของ upper นะครับ นี่เลย มันทุกๆการเรียนรู้ skill Snake Eye 1 level นะครับ ATK บวก 2 นะ ซึ่งเราก็ทำการอัพมาแล้วนะครับ นี่เลย ตอนเราเป็น Gunslinger นะครับ มันก็เพิ่ม damage ให้กับเรา ในส่วนของ Middle เนี่ยเพิ่ม damage ของ skill Desperado ซึ่งเราก็อาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ในส่วนของ Lower เนี่ยทุกๆการเรียนรู้ skill Chain Action 2 Level นะครับ เพิ่ม damage ระยะไกล 1% Chain Action นะครับ เราก็อัพมา 10 ละก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของ costume ต่อไปเดี๋ยวเราไปเอาอุปกรณ์ในส่วนของ Shadow กันนะ Shadow เนี่ยให้เพื่อนๆคุยกับ NPC ตัวนี้เลยครับ Booster Ticket Shop แล้วเลือกคำว่า Shadow Equipment นะครับ นี่เลย ซึ่งในส่วนของเสื้อโล่รองเท้าประดับนะครับสร้อยอะไรพวกนี้เพื่อนๆดึงมาได้เลยนะ มันจะเหมือนกันทุกอาชีพนะครับ แต่ส่วนที่ต่างกันเลยก็คือในส่วนของมือนะครับ ให้เพื่อนๆไปเลือกเป็นอาชีพ Rebellion นะครับ นี่ก็คืออันนี้เลย เราก็ทำการซื้อมานะครับให้ครบเสร็จแล้วก็สวมใส่ได้เลย จากนั้นเหลือของสวมใส่ด้านหน้านะครับ ให้เพื่อนๆคุยกับ NPC ตัวนี้ตัวเดิมเลยครับ Booster Ticket Shop นะครับ แล้วเลือกคำว่า Booster Weapon นะครับ เราไปเอาอาวุธกันก่อนเลย ซึ่งอาวุธนะครับ เราจะเลือกในส่วนของนี่เลย Novice and Gunslinger Class skill ที่เราจะใช้งานมันเป็น skill Round Trip นะครับเราต้องดูอาวุธที่มันบวกความแรงของ skill Round Trip นี่เลยเป็นปืนกลนะครับ Gatling Gun เราก็เลือกมาครับอันนี้ ซึ่งไอตัวเนี่ยเพื่อนๆมีกันทุกคนนะครับที่ลงทะเบียนเนี่ยนี่เลย Booster Weapon นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปแลกชุดนะครับ นี่เลยชุดตัวนี้ Booster Armor นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ จะได้ตั๋วมาเหมือนกันนะครับ มันจะอยู่ในช่องนี้Booster Armor Voucher นะครับ เราก็เลือกของ rank มานะครับ เพราะว่าเรามันเป็นสายตีไกล แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ แต่ไหนๆเขาแจกตั๋วมาแล้วก็แลกไว้สักหน่อย อ่ะ มาเปิดออกมานะครับ เราก็จะได้ชุดแบบนี้มา พวกอุปกรณ์พื้นฐาน แต่ผมว่านะครับ ไอ้ rank booster เนี่ย มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปใช้เป็นเซต guest กัน เดี๋ยวเราไปทำเซต guest กันนะครับ อันดับแรกเลยคือเราต้องไปเคลียร์ quest 16 กับ 17.1 ก่อนนะ ซึ่งเพื่อนๆจะได้ใบผ่าน quest มากันทุกคนนะครับ นี่เลย อันนี้ใบผ่าน quest นะครับ 16 กับ 17 วิธีการไปก็คือเข้าไปที่เมืองพอนเทล่านะครับ แล้วก็เข้าไปด้านบนสุดเลย เดี๋ยวซีรีส์นี้จะทำเป็นซีรีส์ยาวๆเลยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 1 นะ ซึ่ง EP แรกก็น่าจะเป็นการเซตของเพื่อใช้ในการเก็บเลเวลเพื่อไปให้ถึง 200 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการปั้นไอตัวนี้นะครับคุโรบุตะจังนะครับ ให้มันไปถึง Night Watch สักทีนะครับ อ่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็เดินขึ้นมาอีก1 warp เสร็จแล้วเลี้ยวขวาเลยครับ เข้า warp ไป จากนั้นเดินมาหน่อยครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย ขึ้นบันไดนะครับ เสร็จแล้วเราจะเจอกับ NPC นี่เลยวาคีนะครับ <laughs> วาคีก็คุยกับวาคีไป อ่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ Episode 16 นะครับ เคลียร์ 16 ไปก่อนนะครับ ดำเนินการเคลียร์ไปเลย จากนั้นก็ไปเคลียร์ 17.1 ต่อนะ 17.1 Illusion นะครับ โอเค เท่านี้เราก็เคลียร์ quest 16 กับ 17.1 เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำประดับของ 17.1 กันก่อนนะครับ จริงๆ เพื่อนสามารถใช้ไอตัว Wing 1ได้นะครับ เขาก็ให้ Unlimited Fire Wing 7 วันมานะครับ ก็ทำการเปิดเลย นี่เลย เอามาใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ มาแลกกับ NPC ตัวนี้ก่อน Booster Ticket Shop นะครับ เพื่อแลกประดับนะครับ นี่อุปกรณ์ Illusion Equipment นะครับ นี่เพื่อนๆจะมีตั๋วในการแลกอยู่แล้วนะครับ ทุกคนเลย 5 อัน ก็จะมีพวกเสื้อมัฟรองเท้าประดับ 2 ข้างนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะอัปเกรดเดี๋ยวเพื่อนๆต้องใช้ 100 Booster Coin ในการอัพนะครับ โดยกล่องเนี่ยมันใช้ตีบวก 10 ได้เลยนะครับ แบบไม่แตกเลยนะ อ่ะผมก็เลือกมาก่อนเลยนะครับ เราเป็นสายกายภาพอยู่แล้ว ถ้าเป็นสายเวทนี่ต้องใช้เป็น B นะครับ แต่ว่ากายภาพเนี่ยใช้เป็น A แทน รองเท้า A เราใช้เป็นกายภาพ 2 อัน ถึงเพื่อนๆต้องดูดีๆนะครับ มันล็อกขวาซ้ายด้วยนะR กับ L นะครับ อย่าไปซื้อ R มา 2 อันนะครับ เช็คเรียบร้อย โอเค เมื่อเราทำการแลกเปลี่ยนอุปกรณ์ 17.1 มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการ enchant ก่อนเลย ซึ่งงบประมาณที่เราเตรียมไว้ก็คือ 10M นะ 10M ในการจัดเซตพวกนี้นะครับ ซึ่งการ enchant เนี่ยมันต้องใช้ไอตัวคอคอกับ unknown part ด้วยนะครับ ให้เราทำการซื้อไอตัวคอคอเนี่ยครับมาทั้งหมด 15 อันนะ เสร็จแล้วเราก็ทำการซื้อ unknown part มาทั้งหมด 45 อัน เดี๋ยวเราจะใช้ประดับข้างซ้ายก่อนนะครับทำการ enchant กับตัวนี้เลย 17.1 and 17.2 enchanter ตัวนี้นะครับ คุยครับ แล้วเลือกว่า illusion accessory L อันดับแรกก็สล็อตที่ 4 นะครับ อันนี้ให้เราออฟเป็นตีไกลนะครับ Expert Archer Level 5 เนี่ยทำการ enchant ขาดอะไรเอ่ยอ๋อลืมบอกไปนะครับ เรื่องการซื้อของกับคนที่มาตั้งขายเนี่ย เพื่อนๆต้องไปรับที่โลเด็กด้วยนะ โดนตัดเงินไปแล้วของไม่เข้านะครับ ไปรับในโลเด็กด้วยนะ เสร็จแล้วก็คุยนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ L ทำการ enchant slot 4 Expert Archer Level 5 นะครับ นี่เลย เสร็จแล้วสวมใส่ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะได้ไอตัวนี้มาก่อน นี่นะ โจมตีระยะไกลเพิ่มขึ้น 10%ใส่ไปอีกครับ เสร็จแล้วก็ enchant เหมือนเดิม ตัวเดิมเลย สล็อตที่ 3 นะครับ สล็อตที่ 3 เนี่ย ให้เราเลือกเป็น attack delay ทำการ enchant เราก็จะได้มาแล้วนะครับ นี่ AD4 ต่อไปก็ใส่เพิ่มไปอีกนะครับ แล้วก็ enchant อีกรอบหนึ่ง แล้วเลือกสล็อตที่ 2 อันเนี้ยให้เราทำการเลือกเป็นตัวนี้นะครับ เพื่อเราจะได้ option ดูด SP มา นี่เลยมาไว้ใช้งานก่อนนะ ของที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับ เสร็จแล้วเข้าเมืองก่อนดีกว่านะครับ อยู่ตรงนี้มันลายตา หมดแล้วครับ ตรงนี้เราเคลียร์หมดแล้วอ่ะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะตีบวกอาวุธให้ถึงบวก 13 นะครับ ให้เพื่อนๆกดที่ Booster Call เสร็จแล้วเลือกคำว่าเกี่ยวกับ Booster Coin นะครับ เสร็จแล้วเลือกว่าร้านค้า Booster Coin เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกกล่องเขียวๆตัวนี้มานะครับ ในการตีบวกอาวุธอ่ะใช้ 20 Booster Coin ก็ซื้อได้เลย เสร็จแล้วถอดอาวุธก่อนนะครับ ไปเลือกนี่เลยปั๊บกดตรงนี้ครับ เราจะได้อาวุธที่บวก 13 มาแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับ ก็สรุปเราได้พวกอาวุธบวก 13 มาแล้ว แล้วก็ประดับ 1 ข้างนะครับ นี่เป็น Op Expert Archer Attack Delay แล้วก็ดูด SP นะครับ ส่วนข้างหลังเนี่ยเราครบแล้ว เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ข้างหน้าแล้ว เดี๋ยวเราไปทำ set guest กันครับ วิธีการไปให้เรากดตรง Navigation นะครับ แล้วเลือกว่า I in แล้วก็ Enter ให้เราไป map 03 นะครับ นี่เลย infill 03 ทำการ warp เลยครับ โดยเซิร์ฟเนี้ยเพื่อนๆสามารถใช้ไอตัว World Move Ticket ได้นะครับ นี่เลย นี่นะครับ ตั๋ววาร์ปเราเขาแจกมา 50 อันนะครับ เมื่อเพื่อนๆมาถึงแล้วให้เพื่อนๆวาร์ปมาที่ตรงประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงสะพานเส้นที่ 1 2 3 นะครับ ประมาณกลางๆหน่อย มันจะมีวาร์ปตรงนี้อยู่ ให้เราเข้าไปเลย วิ่งเข้าวาร์ปด้านบนนะ เข้าวาร์ปเลยครับ เสร็จแล้วก็เดินขึ้นมาหน่อยนะครับ ตรงนี้ครับที่คนเขายืนชุมนุมกันเยอะๆตรงนี้นะ โดยการแลกเซตเกตนะครับ เพื่อนๆก็คุยกับ NPC ตัวนี้นะ ซึ่งเขาจะให้เราใช้ unknown part นะครับในการแลกเพื่อนๆก็ซื้อตรงนี้ได้เลย อุปกรณ์ที่เราจะแลกก็คือมัฟนะครับรองเท้าแล้วก็เสื้อนะ รวมที่เราจะต้องใช้ unknown part นะครับในการแลกก็ 60 อัน และนอกจากนั้นนะครับเรายังใช้ใบการันตีได้นะครับถึงบวก 9 เลยนะ โดยใบการันตีนะครับเพื่อนๆต้องใช้คอคอ 20 อันต่อ 1 ใบ ก็เท่ากันเลย 3 ชิ้นก็ 60 นะครับ ซื้อก่อนเลย ซื้อกับเพื่อนๆแถวนี้ก็ได้นะครับโอ้ยถูกกว่าตรงนั้นอีกนะตรงนี้เราน่ามาซื้อตรงนี้นะครับ 60 คอคอ 60 เหมือนกัน รวมแล้วโอ้โหในการทำเซตเกตนี่ 2M ประมาณนั้นนะครับ เมื่อซื้อเสร็จมากดรับตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นของเรายังไม่เข้าตัวนะ แล้วก็แลกเลย นี่เลยครับ มัฟรองเท้า แล้วก็เสื้อมันจะมี2 skill นะครับ เราใช้ skill round trip เนี่ย เพื่อนๆต้องใช้ไอตัวนี่เลยที่มันบวก damage ของ round trip นะครับ เราก็แลกของ round trip มานะครับ เสร็จแล้วใบการันตีบวก9นะครับ3ใบ เสร็จแล้วเราก็มาทำการตีบวกกันนะครับ นี่เลยกดที่ใบตีบวกนะครับ เลือกเลยครับ แล้วก็ make แบบนี้เลย โดยเสื้อตัวนี้นะครับ ATK บวก 100 เนี่ย และที่สำคัญเลยมันเพิ่ม damage ของ skill round trip 15% นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ rank booster อะไรพวกนี้มันไม่ได้บวกขนาดนั้นนะ มันไม่ได้บวกความแรง skill นะครับ แนะนำว่าให้ใช้เป็นเซตเกตจะดีกว่านะครับสำหรับ Rebellion เพื่อนๆสามารถ Enchant ได้ด้วยการซื้อใบ Enchant ตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวเราลอง Enchant กันสัก 2 คลิกแล้วกันนะ เพราะว่ามันใช้ไม่เยอะนะครับ อ่ะ 20 60,000 สิ่งที่เราจะ Enchant ก็คือไอตัวเสื้อกับมัฟนะครับ นี่เสื้อถอดออกก่อน เสร็จแล้วเอาไปแลกเลยครับ ใบ Enchant เราเป็นสายกายภาพนะครับ อันนี้เป็นของเสื้อก็เลือกนี้มา โอเค นี่นะครับ เสร็จแล้วก็กดใบ Enchant Armor ใส่ลงไป ทำการ Enchant ปุ๊บ Max HP บวก 5 นะครับ เพิ่ม damage ต่อศัตรูขนาดใหญ่ 4% โอ้ ก็ใช้ได้อยู่นะ ใช้ไปเถอะครับ เสร็จแล้วก็ในส่วนของมัฟไป เพิ่ม damage Undead 2%โอ้เผ่า Undead โอ้โห มัฟ Undead ชัดๆเลย ก็เหมือนจะครบแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ครบนะครับ ขาดในส่วนหัว ส่วนหัวเนี่ย เดี๋ยวเราไปใช้ในส่วนของหมวกเทมเอา ซึ่งตอนนี้เงินเราเหลืออยู่ที่ 7M นะครับ จาก 10M นะ ทั้งหมดนี้หมดไปประมาณ 3M ทำหมวกเทมกันต่อนะครับ หมวกเทมเนี่ยเพื่อนๆต้องไปที่การ์ดเฮม นี่เลย map ตรงนี้มัน warp ไม่ได้นะครับ เพื่อนๆกลับไปที่พอนเทล่ากันก่อน เมื่อเรามาถึงพอนเทล่าแล้วเนี่ยเราสามารถ warp ได้แล้ว warp ไปที่การ์ดเฮมกัน ตรงนี้นะครับการ์ดเฮม ก็เมื่อมาถึงการ์ดเฮมแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆวิ่งมาแถวตรงนี้นะครับ 144288 เนี่ย ก็จะเจอกับพวกนี้นะครับ คนที่เขามาตั้งร้านขายกันพวกนี้นะ ซึ่งมาถึงเลยเนี่ยเพื่อนๆต้องคุยกับไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับออสการ์คาดูโซตัวนี้แหละ คุยก็ enter ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการคุยเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีตู้ออกมา เอ้า ตู้หายนะครับ นี่ไง ตู้ห่าวมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นตู้แลกหมวกเทมนะครับ นี่ตัวนี้เลย ซึ่งในการแลกหมวกเทมเนี่ยเพื่อนๆต้องใช้ไอ้ตัวนี้นะครับ Seal Temporal Circlet นะครับ ก็แนะนำว่าซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ มันใช้ 5 อันในการแลกอ่ะ เพื่อนๆก็แลกมาสัก 6 ใบ เพื่อตีบวกนะครับ เราก็ทำการซื้ออันนี้มานะครับ ทั้งหมดมัน 30 อัน แต่ว่าผมซื้อมาอยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้ซื้อผิดมา 6 อัน เจอร้านที่ถูกกว่านะครับ ก็ซื้อเพิ่มอีก 24 อัน ก็ใช้เงินทั้งหมด 330,000 อันนะครับ เสร็จแล้วแลกหมวกเลยครับ แลกกับตัวนี้นะ เลื่อนลงมาให้สุดครับ จะเจอกับหมวกเทมรีเบลนะครับ แลกมา 6 ใบเลยครับ safe safe สุดๆนะครับ เพราะว่าเราต้องเอาไปตีบวกให้ขึ้นบวก 6 นะ โอเค เราก็จะได้หมวกเทมของรีเบลมาแล้วนะครับ ซึ่งไอ้หมวกนี้นะครับ ทุกๆการอัปเกรด 2 ขั้นเนี่ย ATK บวก 15 เลยนะ แล้วทุกๆการอัปเกรด 3 ขั้น ASPD บวก 2% ทุกๆการอัปเกรด 3 ขั้นอีกเพิ่ม skill round trip นะครับ กับของ skill Vanishing Buster อีก 20% นะครับ ซึ่งอันนี้เราไม่ได้ใช้ ที่เราจะใช้กันก็คือ skill round trip นะครับ ซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยขอสักบวก 6 ก็กำลังดีนะ และทุกๆ 4 การอัปเกรดนะครับ เพิ่มความแรงระยะไกล 5% ไป เมื่อเราได้หมวกมาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปลุ้นดวงกันต่อที่การตีบวก ตีบวกก็ไปตีแบบปกติเลย เมื่อเราเข้ามาในห้องตีบวกแล้วนะครับ ให้เราทำการซื้ออีลูก่อนเลย ซื้อไว้ทั้งหมดประมาณ 50 ก้อนก่อน เสร็จแล้วตีบวกกับ NPC ตัวนี้เลย อันเนี้ยบวก 4 มันจะ 100% นะครับ เราจะตีบวก 4 ไว้ทั้งหมด 6 ใบก่อน เสร็จมาแล้วใบหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลากัน เราจะได้ไม่ต้องกลับไปที่การ์ดเฮมแล้วแลกหมวกใหม่อีก วิธีนี้เราผมว่าน่าจะชัวร์สุดแล้ว ตีขึ้น 4 ให้หมดนะครับ เมื่อเราบวก 4 ทั้งหมด 6 ชิ้นแล้วนะครับ ก็จัดไปเลยนะครับ ขึ้นบวก 5 เลย 60% ปั๊บติดครับ ปั๊บแตกครับ โอเค บวก 5 อ้าว มันชักยังไงยังไงกันแล้วนะ ตอนนี้ผมเหลืออยู่ 4 ชิ้นนะครับ อ่ะ ค้างไว้ที่บวก 5 ก่อน เสร็จแล้วขึ้นบวก 4 อีก โอเค ค้างไว้ที่บวก 5 ก่อน โอ้โห เอาชัวร์ เอาชัวร์สุดๆเลยนะครับ บวก 5 มันติดดีดีนะครับ ขึ้น 6 นี่แหกไป 2 ใบแล้ว อ่ะ เสร็จแล้วต่อ 6 เลยครับ เฮ้ย 6 มัน 40% ยากกันขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย เหลือ 2 ใบ ได้มาแล้วครับ1ใบนะ เสร็จแล้วที่มันเหลือนี่ก็จัดไปเลย เป๊ะเลยคำนวณไว้เป๊ะมากเลย 6 ใบนะครับติดบวก6 1ใบครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเรียกว่าชัวร์ไหมมันก็หวาดเสียวอยู่นะแต่ก็ชัวร์ในระดับหนึ่งนะครับซื้อมาทั้งหมด6ใบเนี่ยทีนี้เราก็จะได้ skill round trip แรงขึ้นแล้วนะ 40% นะครับที่เราได้มาสำหรับหมวก temp บวก6เนี่ยซึ่งเดี๋ยวเราเอาหมวก temp เนี่ยไป op กันก่อนนะ ก็ไปที่เดิมเลยครับ อ่ะคุยกับไอ้ตู้ตัวซ้ายสุดนะครับซึ่งการ op เนี่ย มันจะต้องใช้อันนี้ด้วยนะครับ นี่เม็ดแดงนะครับในขั้นแรก อันนี้เลย ทั้งหมด10อัน นี่เลยครับเราก็ออฟอะไรก็ได้นะครับใช้งานไปก่อนเลย ทำการ ใส่เรียบร้อย Enchant ดำเนินการอัปเกรด เรียบร้อยแล้วครับได้อะไรเอ่ย ได้เป็น int บวก1 <laughs> ก็ให้รู้ว่าเรา Enchant แล้วนะครับในส่วนของช่องที่2เนี่ยเขาจะให้เราใช้ธรรมดากับแบบสูงนะครับซึ่งแนะนำว่าให้ใช้ขั้นสูงไปเลยดีกว่านะซึ่งขั้นสูงเนี่ยมันจะใช้ไอตัวนี้นะครับในการออฟ Temporal Gemstone นะครับทั้งหมด2เม็ดก็จัดมาเลย2เม็ดนะครับเดี๋ยวเงินเหลืออะไรกี่ M 5M แล้วนะครับตอนนี้ทำเพลินนะครับลืมดู M เลย Enchant นะครับสวมใส่เรียบร้อยโอเค เลือกว่าขั้นสูงปั๊บ เสร็จแล้วนะครับมาลุ้นกันว่าได้อะไรนะปั๊บ Temporal Jewel เพิ่มพลังโจมตีอาวุธประเภทโบแรงขึ้นนะ <laughs> Temporal Jewel Deck ซึ่งเราไม่ได้ใช้ไงเราไม่ได้ใช้ธนูนะครับแต่ว่ามันก็ดีตรงนี้นะครับทุกๆการอัปเกรดหมวกเนี่ย5ขั้นบวก ATK 1 แล้วก็ได้ฮิตนะครับบวก2อ่ะโอเคอันนี้ก็อันนี้นะครับต่อไปออฟในช่องที่3เนี่ยเดี๋ยวเราต้องใช้ไอตัวนี่นะครับ Temporal Spell 2 อันเหมือนกันก็จัดมาเลย ดำเนินการอัปเกรด ปั๊บเสร็จเรียบร้อยได้อะไรมา ปุ๊บ Spell Level 1 M ATK ลดไล่นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรใส่ไปเถอะนะครับให้รู้ว่าออฟแบบนี้แล้วกันนะก็ไปหาซื้อการ์ดกันนะซึ่งตลาดนัดของเซิร์ฟคลาส4นะครับมันไม่เหมือนเซิร์ฟคลาสสิกตรงที่ว่าเซิร์ฟคลาสสิกมันจะซื้อกันในเมืองมอลล็อกนะครับแต่ว่าเซิร์ฟนี้นะครับเขาต้องไปหาของกันที่พอนเทล่ามาร์เก็ตนะครับก็คือคุยกับคาฟ้าที่เมืองพอนเทล่าแล้วเลื่อนลงมานะครับมันจะมีคำว่าพอนเทล่ามาร์เก็ต นี่เลยนี่นะครับตลาดนัดมาอยู่ในนี้แล้วนะเสร็จแล้วให้เราวิ่งไปทางมุมนะครับเพื่อไปหาใบซื้อของนะครับมันจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 4 มุมเลยอ่ะตรงนี้เลยนะครับและส่วนใบซื้อของนะครับคุยกับตัวนี้เลย Catalog Automatic นะครับตัวนี้เลยใช้เงินแบบ300เนี่ยเพื่อนๆต้องเดินไปซื้อที่ร้านเองนะแต่แบบ 4,000 เนี่ยเพื่อนๆแค่คลิกเพื่อนๆก็สามารถซื้อได้โดยที่อยู่กับที่นะครับผมจะลองแบบ 4,000 วิธีการใช้ใบซื้อของนะครับก็คุยกับแคตตาล็อกตัวนี้ได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นนี้มาเสร็จแล้วก็ search เลยครับซึ่งการ์ดที่ผมจะสวมใส่กับรองเท้านะที่ผมจะใช้แล้วก็งบ น้อยๆนะครับ ก็เป็นการ์ดตัวนี้เลย นี่เลยครับ โอ้โห ล้าน เป็นล้านอยู่นะ 1.4 ล้านนะครับ มันก็เราเหลืออยู่ต้อง 5M นะครับ ก็จัดได้อยู่แหละ ก็ทำการคลิกนะครับ เมื่อเราคลิกมาที่ร้านแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้มาเลยนะ เพื่อนๆก็ดึงเอาได้เลยนะครับ การ์ดที่เรา search อันนี้นะครับ ATK บวก 3% เพิ่ม damage ระยะไกล 5% นะครับ ใส่ในส่วนของรองเท้า ซึ่งการ์ดพวกนี้เดี๋ยวเราไปยัดเซตเกตกันก่อนนะ ใช้งานเบื้องต้นนะครับ มาเจอการ์ดตัวนี้พอดีเลยนะครับ ก็ราคาประมาณ 1.3M ไม่ต้อง search ใหม่เลยนะครับ ทุกๆ base DEX นะครับ 10 จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพระยะไกล 1% นะ โอ้ก็โอเคเลยนะครับ จัดมา 2.7M นะครับ การ์ด 2 ใบ เสร็จแล้วเราก็ทำการยัดการ์ดนะครับ ยัดการ์ดเนี่ยเพื่อนๆต้องถอดอุปกรณ์ก่อนนะ ถอดรองเท้า ถอดมัฟออกนะครับ นี่ยัดในส่วนของเซตเกตเข้าไป รองเท้านี่เลย เรียบร้อยครับ นี่เท่านี้เราก็พร้อมไปเก็บเลเวลกันมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง test damage กัน วิธีการใช้ skill นะ ง่ายๆเลย ให้เพื่อนๆลากไอตัว round trip นะครับ มาไว้ใช้เป็น skill หากินของเรา เสร็จแล้วก็ไอตัวนี้เป็น buff นี่ Rich Coin แล้วก็แพลตินัมนะครับ skill Rich Coin เนี่ยมันจะทำให้เราได้เหรียญมานะครับ นี่เสร็จแล้วเรากด skill แพลตินัมเราจะได้เหมือน skill carry มานะครับ แล้วกด Rich Coin ครั้งหนึ่งเพื่อเพิ่มจำนวนเหรียญนะครับ เราจะได้ damage ที่มากขึ้น round trip 380,000นะครับ 360,000ก็ประมาณนี้ก็น่าจะเก็บเลเวลได้อยู่นะ เงินเราเหลือประมาณ 2.4M นะครับ เก็บไว้ก่อนยังไม่รู้จะใช้ทำอะไร เดี๋ยวเราไปลองเก็บเลเวลที่แมกมากันดูนะ ส่วนเรื่องการเก็บเลเวลเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเป็น EP หน้าแล้วกันนะ เป็น EP 2 นะครับ EP แรกเนี่ยเป็น EP เซตของสวมใส่กันก่อน เน้นมอนเยอะๆนะครับ ซึ่ง skill round trip เนี่ยมันจะเป็นการผลักมอนไปด้วยนะครับ แล้วก็ทำ damage รอบตัวซึ่งกว้างมากนะครับ คล้ายๆกับเดดพาราโดนั่นแหละนะ แต่ว่าเดดพาราโดมันวงแคบนะครับ แล้วก็ไม่ผลักมอน แต่ round trip เนี่ยมันผลักมอนด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือ skill round trip นะครับ มันจะดีดมอน แล้วเวลาที่มอนมันโดนกำแพงเนี่ย มันจะได้ damage เพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ damage ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยแหละสำหรับ Rebellion นะครับ งบ 10M เดี๋ยวเรามาดู damage กันนะครับ นี่ damage ก็ประมาณนี้ ซึ่งก็ประมาณ 3 ฮิตนะครับสำหรับที่ map นี้แมกมาก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามซีรีส์นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราเพิ่มงบเราก็จะบอกนะครับว่าเราเพิ่มงบมาเท่าไหร่ใส่อะไรไปบ้างนะ อันนี้เป็นงบเริ่มต้นนะครับ 60 บาทหรือว่า 10M ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมแล้วก็กดติดตามให้กันนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ